สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับรายการตะลอนเที่ยวอยุธยาเหมือนเช่นเคยนะคะ
ค่ะ รายการตลอดเที่ยวอยุธยาเหมือนเช่นเคยค่ะ
วันนี้เราจะพามาเที่ยววัดอะไรคะคุณตา
นี่ค่ะวัดนครเมนค่ะ
ค่ะ ความเป็นมาของวัดหน้าพระเมรุนะคะ เดิมมีชื่อเต็มว่าวัดหน้าพระเมรุราชิการามนะคะ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีนะคะ ตั้งอยู่ริมคลองสระบัวทางด้านทิศเหนือของพระราชวังค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลวาสุกีอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยมีความสำคัญยังไงคะคุณตา
ค่ะวัดนาพระเมรุนะคะ เป็นวัดเดียวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ที่ไม่ถูกถูกพม่าเผาทำลายนะคะ เป็นเป็นวัดแบบ อยุธยานะคะ มีไม่มีหน้าต่างนะคะ มีเพียงแต่ช่องลมเพื่อให้แสงสว่างและอากาศถ่ายเทค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ
Lie to me, show me what I wanna see. Uh-huh. Lie to me, yeah. Why don't I?
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้พระพุทธรูปในพระอุโบสถกันนะคะ
ค่ะ
Girl, I see the one who's standing right in front of me. Why don't I think before I speak?
ค่ะตอนนี้เราก็ได้อยู่ในพระอุโบสถแล้วนะคะ พระพุทธรูปปางมารวิชัยหล่อด้วยทองสำริดมีหน้าตักกว้าง สี่จุดหก เมตร สูง หก เมตรค่ะ
ค่ะ โดยมีพระนามว่าพระพุทธนิมิตพิชิตมารโมรีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบสักการะกันค่ะ
I should have listened to that voice inside me. I must be stupid, must be crazy, must be out of my mind.
ค่ะ เราก็จะมาทำบุญ พระประจำวันเกิดนะคะ
To say the kind of things I said last night. Mirror, mirror, hanging on the wall. You don't have to tell me who's the biggest fool of all. Mirror, mirror, I wish you could lie to me and bring my baby back. Bring my baby back to me. Lie to me, show me what I wanna see. To me. Lie to me, show me what I wanna see. Why did I let you walk away? When all I had to do was say I'm sorry. I let my pride get in the way. And in the heat of the moment, I was to blame. I must be stupid, Must be crazy, must be out of my mind. Now in the cold light of the day, I realize. Mirror, mirror.
ค่ะ วันนี้เราก็ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมบรรยากาศภายในวัดนะคะ วัดนี้เป็นวัดที่ร่มรื่น และก็มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากนะคะ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจที่จะมาสักการะพระพุทธรูปในพระอุโบสถหน้าวัดพระเมรุนะคะ ก็ขอเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ สัปดาห์หน้าพวกเราสองคนจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
You don't have to tell me who's the biggest fool of all. Mirror, mirror, I wish you could lie to me and bring my baby back, bring my baby back to me. If only wishes could be dreams, and all my dreams could come.